ช่างศักดิ์ช่างศักดิ์ พวก จิตรกรทั้งหลาย นี่ครับ จิตรกร โอ้โหรูปหางปลาครับผม ซี่โครงไม่ค่อยมีคนนี้ก็เลยแต่งให้ แบตเตอรี่เหลือ 20% โอ้โหเสียดายมาก ถ้าวันใดวันหนึ่งกูรู้ว่าพวกเฮี้ยนี่เป็นเพื่อน กูไม่นับแล้ว กูไม่เอามันเป็นเพื่อนแล้วล่ะ
อ๋อ
ปากกามึงหมด ปากกามึงหมด โอ้ยชิบหายละ นี่หา จี้แล้วจี้ ฝอย
ยังไม่ออก
พัดลมไม่หน่อยได้ไหม
ไปเดินหาปากกามดิ
วิ่งลงข้างล่าง
เอาข้างหัวเล็กให้มันหัวใหญ่
เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันขาวเปี้ยเลยวะ
หัวใหญ่หัวใหญ่
น้ำมันแล้ว เออ
ดูหน้าเจ้าของวันเกิดครับผมชอบใจเลย ชอบใจ ชอบใจจริงๆ นี่คือรายการชิงช้าสวรรค์
ชอบใจก็ไม่ต้องบอก
เฮ้ยเขามีถั่วโลเอา
ข้อหานอนหลับก่อน แต่โกนหัวนก
ตัดเลยวะ
ข้อหาเมาแล้วนอนหลับก่อนนะครับ
บอกเพื่อนไม่หลับกินได้เรื่อยๆเหมือนกัน
ผู้กัน ผู้กันนะ
เฮ้ย
คนนี้แหละครับ
พวกเรา
ที่เขาบอกว่า
มาตั้งวงกัน ทำศิลป์งานศิลปะเถอะ
นี่คือบิ๊กอาร์ต
เด็ก สถาปัตย์
ผู้กันมีไว้ทำไม
อะไร หยุดแล้ว
กาว
เอาเลย
นี่ครับพี่เด่นเริ่มเล่น
ถ้าปีกผีเสื้อมันอยู่นะเว้ย ชอบก็ได้
ชอบมือสั่นเลย ลายเลยโคตรโหด นี่ครับผม ทอดเริ่มแล้ว นี่มึงอย่าบังไฟดิมึงอย่าบังไฟ นี่ครับผม อุ้ยสะดือขาวจั๊วะคนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลง
นี่ครับนี่ครับผม หน่วยพิสูจน์หลักฐาน
ไม่เสีย มันเพลินเลย เชียร์แล้ว
ศิลปกรรมฝาผนังครับผม แต่ผนังหลังนะ ในผนังพื้น
เฮ้ยขยับไปหน่อยดิเฮ้ยกูนอนด้วยขยับไปหน่อยแป๊บ ไอ้เพชร ขยับไปแป๊บนึงกูนอนด้วย
เขาเรียก
เดี๋ยวปีก
ตัวนี้ครับโหดจริงมาแล้วครับ
นี่ หมดนะ ได้ครับผม
แต่เด็ก
ไปไปแล้วไปแล้ว
พี่เขาพูด
ยังไงหิมะ
ไม่
มาแล้ว
ตาฟันดิตาฟัน
โอ้ เหี้ย
นี่ครับมี
รายการหนวดเกี้ยว
คอมซี่ ส่องไฟ นี่ครับอุปกรณ์ส่องไฟ ขอพักให้คนถ่ายฮาสัก5 นาที ไม่ไหวแล้วจริงๆ ที่นอนกูไปหมดแล้ว โอ้โห เย็ดเฟเฟ่อย่างกับโรเลนเจอร์ นี่ครับใบชอบเรื่องเคลียร์หัวนม ใบเขารู้ดีครับผมดูมีการแถด้วย มีการป้ายโอ้โห
ถูใหญ่แหละ
แค่แกล้งคนนะครับไม่ใช่ทำโมเดล มีการแบบโอ้โหมีการป้ายนะครับผม แหมสุดยอดจริง นี่ครับคนนี้ graphic designer ของ
ช่างพี่ช่างพี่
คณะเราครับผม
ช่างพี่
ช่างพีท นะครับหลับมีตาขาวด้วยคนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ หลับเห็นตาขาวด้วย นี่ครับซูม
เออมันเห็นนะเว้ย
เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆเฟเฟ่อย่างกับรายการคนอวดผี
หล่อชิบหายเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ครับ
พี่เพชรอิเล็กทริก
นี่คือรายการ
ติดตามชื่อเฟซได้เลยนะครับ
คนอวดหมอย อาจมีพลังงานบางอย่าง
มึงลองทาฟันดิฟันทาได้ไหมวะ
อยู่ในฟันเขา ก็เป็นได้
มันจะ เออมันใส่ของง่ายเนี่ย
ขอใช้สมาธิทาฟันหน่อยแล้วกันนะ ขอใช้สมาธิแป๊บนึง
เออ
กูว่ากูไม่เมาแล้ววันเนี้ย กูไม่มีความเมาเลยตอนเนี้ย
อืม
จริง
มึงไปไหมมันไปไม่ได้มึงเชื่อกู
เยอะไปอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
เออไม่เยอะนิดนึง
นิดนึงที่นอนกู
เออ
นิดเดียว เยอะไปเอานิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเด่น
ไม่ถ้ามึงจะทาเพชรอะมึงไปหาอุปกรณ์พลาสติกก่อนค่อยมาทา
นี่
ให้มันเฟี้ยว
จอนถ้าทาได้จอนอ่ะ เอาเล่นคือ save เพื่อนหน่อย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เล่น save เพื่อนหน่อย
อย่าไปทาเยอะอย่าไปทาเยอะ
ดูหน้าแกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
คางคางคางเขาอ่ะเขาอ่ะ
อุ้ยกูอเมริกานะ
เขาใต้คางอ่ะ อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไม่เฟี้ยวไม่หล่อว่ะ
กูสัตว์แค่นั้นอย่าทาเลยนะ
นั่นแน่ นั่นแน่
ดูตัวชงมึงดูตัวชงก่อนไอ้เหี้ยไม่ทาก็ไม่ทาสิเข่าเข่าเข่าจอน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 ชิชชู
ตัวโหดตัวโหด
เนี่ยสำลีเนี่ย ไอ้เด่น
10 นาทีแล้ว
ก็ได้อยู่นะ
ไม่เอาหรอกพอพอพอไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เล่น ไอ้เด่น มึงเขียน
เรา
ต้องเช็ด
จะไปดูฟ้าสว่างไม่ก่อนไอคิว
ต้องเอาเก่า
นี่ครับผมตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
เอาใจมาดิ
เวลากี่โมงแล้ว
มึงตัดเลยเอา
ดูเวลาตรงนี้
ว่าแล้วมึงตัดเลย
อ่าครับ
พี่แม็กเราก็ไม่เหลือครับผม พี่แม็กก็
มียามครับ
มีหล่นครับผมพี่แม็กมีหล่นเหมือนกัน ยามเฝ้าหน้า บัณฑิต นี่ดูเวลาครับผม เช้าแล้วไม่มีเหี้ยอะไรแล้วตอนเนี้ย ดิ แม่งเช้าชิบหายเลย พ่อมันก็ยังไม่นอนกันอะ แถมเบียร์เหลืออีก2 ขวดอีกชิบหาย โอ้โห ไปเราเข้าไปดูข้างในต่อ เฮ้ยมามึงไม่ถ่ายเพื่อนมากินเหล้าวะเนี่ยเพื่อนมากินเหล้าเต็มเลย ถ่ายไว้หน่อยดิ
มึงพูดกับใครอ่ะ
ไม่ก็ถ่ายนี่ไงพวกไอเด่นเนี่ยก็กินเหล้ากันนอน
หาเรื่อง
เออ
เออ แม่งเอ้ย มาใหญ่เลยครับผม
ไอ้เหี้ยตัวเล่นหัวนมจริงอะตัวเล่นหัวนมจริง อย่างกับพระอภัยมณี
พีทพระพีทมีจรเปล่าอ่ะพระเอิ่ม
พระเฟอร์บี้
เอาสะดือดิ โอเคขาวว่องเลย
อืมสะดือ
เกือบแล้วอันนี้คือยากที่สุดตรงเนี้ยที่จะทำอ่ะ ยากชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย
สะดือแกก็จืดนะครับ
เอาหน้าไว้ก่อน พอแล้วพอแล้ว
กลับแล้วเว้ย
ไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันแค่สะดุ้งเฉย
เฮ้ยกูจะกลับแล้วเว้ย ไอ้เพชรขยับไปอีกเดี๋ยวกูกลับแล้ว เพชร ขยับไปอีกกูกลับแล้ว เออ พอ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  พอ เนี่ยมึงกลับไปดิให้นอนด้วยแหละ
เออเรื่อง กลับไปเถอะ
ไม่พอวะ
เมื่อกี้ครับได้ยินเสียงไหมครับที่เขาบอกว่าไม่พอเหรอวะ
ไม่เคยใช่ปะ
เขาเอ่ยขึ้นมาเองครับว่าไม่พอเหรอวะ เราบอกได้เลยครับว่า เราไม่พอ
ไม่มีทางพอกับผู้ชายคนนี้ ที่เราหลบๆโผล่ๆนี่ก็คือ save กับการถ่ายทำรายการนี้ คือรายการนี้คือไม่มีผู้สนับสนุนนะครับผม ก็ต้องถ่ายทำกันเอง ไม่ค่อยมีใคร save ถ้าสมมติมันตื่นมาบางทีคนถ่ายทำอาจจะมีเจ็บตัวก็เป็นได้
มิกก็จะทำแล้วไป
เออ บอกเต็มที่เลย บอกเต็มที่เลย อะไรนะอะไรนะ
รู้สึกว่าไก่ตื่นตัว ไก่ตื่นตัว สลายโตดิเรื่องของเหี้ยอะไรสัตว์